กินเดิมพันไม่กินเดิมพัน เสี่ยเชื่อเรื่องไก่กินเดิมพันไม่กินเดิมพันไหม แสดงว่าเขาเรียกว่าความหมาน เชื่อเรื่องไก่หมานไม่หมานไหม ไอ้เรื่องนี้มันก็เหมือนไสยศาสตร์เนาะ มันเป็นเหมือนวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์ที่เราจะ มันอยู่ร่วมกันนะ มันอยู่ร่วมกัน ถามว่าผมเชื่อไหม อาจจะเชื่อแต่ไม่หมด แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับ เรื่องนี้ควรอยู่ในวงการ เรื่องนี้ควรอยู่กับซุ้มฟาร์มเรานะครับ สำคัญนะ หมานไม่หมานนี่สำคัญนะครับ อยู่ๆนี่ตีเป็นต่ออยู่ 20-1 นี่วิ่งหนีเฉยเลยก็มีนะฮะ ไม่ร้องสักแอะก็มีนะครับ ไม่รู้เจออะไร ไอเราก็ไปบางทีเราก็ไปว่าโดนยงโดนยาอะไร พอออกมาปุ๊บ มาอยู่ที่ซุ้มไม่เป็นอะไรนะครับ เป็นไงล่ะ รู้สึกว่าขนลุกเลยไหมนะฮะ ไก่โดนยานี่มันก็จะต้องซึมต้องอะไรเนาะออกมาอยู่ในซุ้มแล้วเนี่ยเอามาขังสุ่มเฉยเลยไม่เป็นอะไรนะครับ เอาไก่มาใกล้ๆจะสู้จะตีเหมือนเดิม แต่พอลงไปสนามนะ ไม่สู้ใคร ถ้าลงไปในสนามนี้ไม่สู้ใครนะครับ ถามว่าผมเชื่อไหม ผมเชื่อ 50% แล้วกันนะครับ อีก 50% ผมยังไม่เชื่อ ผมก็เอาวิทยาศาสตร์ แต่เรื่องลี้ลับเนี่ย เรื่องแบบนี้เนี่ยก็เชื่อครึ่งหนึ่ง ประมาณนั้นสำหรับผมนะครับ ผมสำหรับผมนะครับ แบ่งๆกัน แบ่งๆกันนะครับ นะ ผมว่ามันก็มีส่วนนะครับ มีส่วนในเรื่องนี้นะครับ ออกแบบไม่มีเหตุมีผลเนี่ย ออกแบบหมานไม่หมานเนี่ยนะครับ มันมีส่วนนะครับ แต่ถ้าผมให้ผมมองในมุมของผม ผมก็อธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เรื่องหมานไม่หมานเนี่ย แต่คำว่าไก่หมานเนี่ยบางครั้งนะ เป็นรอง 20-1 เนี่ย ถ้าชนะแล้วเนี่ยส่วนมาก ก็คือเป็นรองอยู่ 20-1 อย่าตายอย่าแพ้เขาอยู่แล้วเนี่ยนะครับผม ถ้าชนะเขาได้เนี่ย ส่วนมากไม่ค่อยมีใครเอาไปตีต่อนะ มีแต่หยุดเลยนะครับ สังเกตดูเลย ผมสังเกตดูหลายที่แล้ว ไม่ไปตีต่อ ถ้าไปตีก็ไม่ตีไม่เยอะ อาจจะชนะแบบ2 ล้าน 2มาเงี้ย หรืออาจจะชนะแบบ 2-3 แสน 5 แสนมา แต่ไม่ไปตีต่อนะ ตีก็คือถ้ามีคนชอบตีก็ไปตีแค่หมื่น 20,000นะครับ นี่แหละผมก็เลยบอกว่าผมเชื่อแค่ 50% แต่ถ้าพี่เชื่อว่ามันหมานะพี่คงเอาไปตี10 ล้านแล้วล่ะ นะครับ นะ ไม่งั้นก็ คนที่ขลังกว่าใครเนี่ย หรืออาจารย์ดีกว่าเนี่ย นะครับผม มีคาถงคาถานี่นะนะครับผม มือน้ำแล้วมีคาถานี่นะกำกำปั้นแล้วก็หลับตา นะครับท่องมนต์ใส่มือแล้วก็ หว่านไปเหมือนในหนังขุนพันเนี่ยนะครับ อันนี้ใครอาจารย์ดีคนนั้นชนะเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับ มีอยู่จริงก็มีนะบางคนนี่ก็ขลังจริงๆนะ ขลังจริงนะ บางคนนี่ไปกับอาจารย์ดีอาจารย์ท่านนี้อาจารย์มือน้ำท่านนี้ไปนะชนะตลอด เห็นไหมครับ อย่างนี้ก็มีนะ บางสนามนี่เขายังห้ามใช้เวทใช้มนต์ด้วยเลยนะครับผมเคยเห็นอยู่ เขาบอกว่าห้ามใช้ ไสยศาสตร์ทุกแขนงนะครับ ห้ามใช้เลยนะ ไม่ได้ว่าเอาหลวงพ่อไปอย่างเงี้ย นะครับผมเคยเห็นอยู่นะครับ เคยเห็นมาจากสนามใดสนามหนึ่งนี่แหละเคยเห็นเขาห้ามใช้ ไสยศาสตร์ห้ามใช้มนต์ห้ามใช้ยา หรืออะไรต่างๆนี่มีกฎข้อห้าม นะครับไปอ่านผมไปยืนอ่านป้ายกติกาเขาไปเจอนะครับ ผมก็ว่าโอ้มีห้ามใช้แบบห้ามใช้มนต์ห้ามใช้เวทห้ามใช้ไสยศาสตร์ด้วยผมก็นึกว่าเขียนเอาหา นี่มันอยู่ใน17 18ข้อของกติกาสนามเลยนะครับ หรือว่าท่านใดเคยเห็นไหมครับว่ามัน ไปเจออยู่ที่สนามไหนไหมนะครับ มีห้ามแบบนี้แหละ แต่ว่าเมื่อนานมาแล้วนะครับเมื่อสัก10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำซุ้มฟาร์มใหญ่โตหรอก ผมไปเจอมานะครับ นะครับก็น่าคิดนะครับแต่เรื่องนี้ก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะผมว่า มันใช้ได้จริงนะ ไก่นะครับ บางทีมันกลัวอะไรก็ไม่รู้นะในตัวไก่ อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ มันวิ่งหนีเราเลยไม่มีเหตุผลแล้วมันไม่ได้กลัวด้วยนะมันวิ่งหนีแบบมันไม่ได้กลัวไก่ตัวนั้นน่ะมันวิ่งหนีแบบมันไม่ร้องอ่ะเคยเห็นไหมครับ สำคัญนะเรื่องนี้ นะครับ ผมว่าถ้าท่านใดอยากจะรู้มากกว่านี้นะครับ เอาข้อมูลนี้ไปถาม ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ใกล้ชิดหรือว่าซุ้มฟาร์มใหญ่ๆที่ท่านที่พี่น้องเนี่ยที่เพื่อนๆเนี่ย นะครับ ได้อยู่ใกล้ลองไปถามเพื่อนเขาดูนอกจากผมนะฮะ ถามคนอื่นดูบ้างนะครับ ผมก็จะเล่าไปตามที่ผมมีประสบการณ์มานะครับมันจะเล่ามั่วไปไม่ได้นะครับไปรู้ยังไงมาก็เล่าอย่างนั้นนะครับ แต่เรื่องเชื่อไหมเนี่ย นะ ผมก็มองในมุมว่าถ้าพี่เชื่อว่ามันหมานมันอะไรจริงเนี่ยมันก็คง ออกทุกครั้งมันก็ต้องชนะทุกครั้ง คิดว่าเวทหรือมนต์มันขลังจริงนะออกทุกครั้งมันต้องชนะทุกครั้ง นะ อันนี้ก็คือ มันก็โอ้โหนี่ก็ไม่แพ้ใครไม่เป็นละครับ ใช่ไหมล่ะ แต่ผมยังไม่เคยเห็นซุ้มที่ยังไม่แพ้ใคร นะครับผม คนซุ้มที่ยังไม่แพ้ใครน่าจะเป็นซุ้มที่ยังไม่ได้ไปตี นะฮะ ซุ้มไหนที่ไปตีแล้วเนี่ย นะครับยังไม่แพ้ใครนี่ยังไม่เคยเห็น ยกเว้นคุณไปตีแค่2ไฟ ชีวิตนี้ไปตีไก่แค่2ไฟชนะมา2ไฟ ก็เลยยังไม่แพ้ใครใช่ไหมครับ นะฮะ การแพ้นี่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้แก้ไขนะครับ แต่เรื่องนี้เรื่องไสยศาสตร์เรื่องเวทนี่นะ สำคัญ และควรศึกษาไว้ด้วยนะครับ นะถ้าเราไปซีซัวมั่วไปเนี่ยเรา อาจแพ้เขาได้โดยงงๆนะครับ แพ้แบบงงๆนี่ผมว่าเยอะนะเยอะนะแพ้แบบงงๆเนี่ยนะครับ ผมว่าหลายท่านคงเคยเห็นนะครับ มีจริงครับเสี่ยมีแถวบ้านทำตอนแรกผมไม่เชื่อคาถาสั้นๆด้วยจำง่ายโอ้ยยะ มันน่าจะได้นะ FC ก๋อยตัวละ ตัว 2,500 2,000 ยังมีอยู่ไหมครับพอมีครับเดี๋ยวผมจะลงแบ่งวันไหนผมจะบอก นะครับจะบอกไปใน TikTok บ้างไลฟ์สดบ้างละนะฮะผมจะบอก ให้ทุกคนมา ชมมาเลือกกันได้ถ่ายรูปให้ชมหรือว่าอาจจะไลฟ์สดแล้วขายในไลฟ์สดเลยก็ได้นะครับ ได้ยินชื่อพี่ตอนซื้อสุดใจและ ก็หันมาสายพม่าผมว่าตลาดเชิงคงยากใช่ไหมครับ มีคอมเมนต์หนึ่งในคอมเมนต์มันก็คือคำถาม ทำพม่าหรือก๋อยครับทำทั้งม่าทั้งก๋อยครับโอเคนะครับ นะ FC ทางอำนาจครับผมสวัสดีครับ140ท่านนะครับบางท่านก็จะง่วงนอนละ บอกวิธีเปรียบไก่หน่อยครับเสี่ย นะ เดี๋ยวก่อนเอาอะไรก่อนนะครับ